วัสดีกันท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็พบกับช่อง ดิว เอ็กซ์ พี นะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับด่านที่มีชื่อว่า Into the Future นะครับ ข- ของเกม The Battle Cat ก็วันนี้นะครับ ผมก็เล่นจากด่านตรงไหนอะจำไม่ได้ละ ผมก็เล่นมาจนถึงด่าน Moon แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นด่าน Moon ของด่านเอเลี่ยนหรือด่าน Into the Future กันนะครับ เพราะฉะนั้นไปเล่นกันเลยเนาะก็เออผมลืมบอกไป เพราะเมื่อช่วงมันของวันนี้ ผมสุ่ม เอ่อ rare cat ไป rare cat กระชาเออ ผมได้ตัวนี้มาครับ ผมเปิดให้ดูตัวไหน Uber Rare Cat ผมเพิ่มมาอีกสามตัว นี่เพิ่มมาอีกสามตัว มีตัวพูดน้ำนะครับ ผมก็ใช้บ่อย ส่วนตัวนี้ก็มากับเรื่อง มากับ Engine Genshin Impact นะครับ ก็ส่วนตัวนี้ก็ เออ ตัวนี้ดี ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู คุณดูได้เลยครับ เอฟเฟกต์มันเยอะมาก ถือว่าเป็นตัวที่ดีครับ ถือว่าเป็นตัวที่ดี ดีมากครับ ก็ตัวพูดน้ำก็เก่งกับตัวเอเลี่ยนนะครับ เมื่อกี้ผมใช้พันด่านแบบ โอ้โห ด่านเกือบรองสุดท้ายนะครับ ก็ตัวที่มีตีเอเลี่ยนของ Uber Rare ผมก็จะมีอยู่สองตัวครับ คือตัว ตัวนี้ กับตัวนี้ ตัวนี้ผมเป็นตัวตีสีดำ ซึ่งผมไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ค่อยดีครับ มันมากับสาม สามตัวเนี้ยมันมากับสองตัวเนี้ย มันมาเป็นสามตัว ตอนนั้นผมสุ่มมาได้รอบเดียวได้หมดเลย สุ่มจากคือเรียกว่าไง เพิ่งกลับมาเล่นเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นด่าน Moon กันเลยเนาะ โอเค ไม่พูดทำตำเปง ไปเล่นด่าน Moon กันเลยดีกว่า มาแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอ stop ขอ stop ก่อนเพลงมันมากบอกตรง เพลงมันมาก ก็ อ่า ลองเลยนะ รู้สึกแบบ อีมาดูกันว่าวันนี้เราจะผ่านไหม อยากผ่านมากเลยบอกตามตรง มาดูดิมันจะตีแรงแค่ไหน ตัวบอส ตัวบอสด่าน Moon ของ map นี้รู้สึกเหมือนจะตีแรงนะครับ แรงมากด้วย แล้วรู้สึกจะตีไกล แถมตีหมู่ นี่แหละที่เกลียดที่สุดของตัวบอส มันตีหมูทุกตัวเลย ก็แบบตัว Uber Rare แหละครับ ตัว Uber Rare ก็ไม่มีตัวไหนตีเดี่ยวครับ ทุกตัวตีหมู่ ตอนระหว่างนี้เราเก็บตังค์ซื้อตัวพูดน้ำก่อนนะครับ มันจะเป็นตัวตีเอเลี่ยนที่แรงนะครับ แต่ราคาก็ไม่ได้แพงมากครับ ราคาพอคุยกันได้อยู่ เล่นยากเกิน มันมาแล้วบอส ก็อาจจะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอใช้ก็อดแคทก่อน เออ ไม่ใช่จะได้ใช้ ไม่ได้จะใช้หรอก คือมาเช็คก่อนว่ามีแคทฟูพอไหม <laughs> รู้สึกไม่พอนะ คือถ้าไม่ไหวก็อาจจะแบบ โอหน้าเนาะ ก็ถ้าไม่ไหว ตอนนี้รู้สึกจะมีแต่เอเลี่ยนมั้งนะ ดูท่าแล้ว รู้สึกจะตัวตีตัวนี้น่าจะไม่ค่อยได้ใช้อะ ก็อึดอยู่ มาแล้วตัวพูดน้ำ นี่นะครับ ดูการโจมตีของคุณเธอ ปั๊ม ตายไปเยอะเลย มาดูกันครับมันตีแรงแค่ไหน อ่ะคุณดูมัน ดูดิ ตีไกลอ่ะ แรงด้วย คือตัวอะไรที่โกงมากนะครับ ตัวไอตัวนะ บอสของด่าน Into บอสของด่าน Moon ของ into the future นะครับ เป็นตัวอะไรที่ตีแรงอ่ะกวนตัวอะไรที่โกงมากอ่ะ ผมแบบไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ มันตีมือด้วย อาจจะผ่านยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน โอ้โห ดูท่าน่าจะผ่านยากจริงแหละ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับเนี่ย อันนี้ดูน่าจะผ่านยากจริงละ ดูดิ ดูพูด อุ้ย พูดน้ำยังไม่ตาย พูดน้ำยังไม่ตาย พูดน้ำยังรอดอยู่ ตุ้ม พูดน้ำตีตายไปแล้วตัวหนึ่ง อุ้ย บาฮมุดแคทมา บาฮมุดออฟแคทสิ ตัวพูดน้ำผมปิวไปแล้วรอบหนึ่ง มันจะปิวได้ มั้ง ถ้าที่จำได้นะ สองสามรอบ แล้วมันจะตายเลย นั่นคือที่เล่นมา เอาดิ เอาดิ พูดน้ำอ่ะ พุ่ม ตัวพูดน้ำมันตีแรงนะครับนะ ตีไม่แรงมาก สองหมื่น หมื่น สองหมื่นสอง สองหมื่นสามหมื่นอะ damage จะอยู่ประมาณนั้นอะ อุ้ย บามุดปิว บามุดปิว บามุดปิวแล้ว บามุดปิวแล้ว อุ้ย เฮ้ย พูดน้ำ พูดน้ำ damage เหลือน้อยลง ตีมันเลยพูดน้ำของฉัน ฆ่ามันซะ นี่ เรียกตัวของ เรียกตัวปีศาจมา เอ้ย เล่นลำบาก ยิงขู่ไปก่อนรอบหนึ่ง โป๊ะ ยิงขู่ ยิงขู่ มันมีด้วยเหรอยิงขู่ มีสิเนี่ย ก็ยิงขู่ไปแล้วไงเมื่อกี้เนี่ย ตายก็ โอ้รู้สึกอันนี้น่าจะแพ้มั้งเนี่ย ถ้าแพ้ไว้เดี๋ยวก็ค่อยคลิปวิดีโอหน้ามาเจอกันกับด่านนี้ อุ๊ย โอ้โห แต่ละตัว อุ๊ย ตายสักทีหนึ่ง เรียกตัวผู้น้ำเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ตั้ม คือตอนนี้ถ้าเราฆ่าไอตัว เออมันเรียกว่าอะไรอ่ะ มอนมอนชาได้อ่ะ คือตัวผีเสื้อกลางคืนอ่ะ เราจะแบบได้เงินมาแบบอย่างเยอะ แล้วเราจะมาต่อ ซื้อตัวเพิ่มได้เยอะ อุ๊ย พูดน้ำตายแล้วตัวหนึ่ง พูดน้ำอีกตัวหนึ่งโดนสตัน จบกัน ไม่นะ เราจะแพ้อย่างนั้นเหรอ โอ้ย รู้สึกสู้ยาก โอ้สู้ยากจริงอะเนี่ย วิอุ้ยมันตีโดนฐานแล้วมันตีโดนฐานแล้ว เร็วพูดน้ำตี พูดน้ำตีเร็วอ้าพูดน้ำไม่นะอย่าเพิ่งตายตอนนี้ เธอเบลได้สามารถทำ damage ได้นะตอนนี้นะแพ้ ไม่นะแพ้แล้ว ก็ โอ้โหทำ damage ใส่บอสไปได้แค่เก้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งเหรอบอสมันอยู่ไกลแล้วมันก็มีตัวมาเยอะยุ่งยี่เพราะฉะนั้น เอ่อตาวันนี้เราก็ไม่น่าน่าจะไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะไปเล่นด่านอื่น <laughs> เปลี่ยนด่าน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  นี่มาเล่น into the future ดีกว่า ไม่ใช่ดิไม่ใช่ into the future พูดผิดเมื่อกี้มันด่าเมื่อกี้ เออ story mode อ่าอันนี้คืออันที่ผมสุ่มนะครับ มันเป็นเรื่องไงอะ เออ มันจะรวม Uber Rare มาแบบจำนวนมากครับ และโอกาสของ Uber Rare ที่เราจะได้ก็จะมีมากขึ้นนะครับ นี่เก้าเปอร์เซ็นต์ก็เลยได้ง่ายหน่อย ก่อนไอ Uber Rare นี่ก็จะหมดแล้วนะครับ ตัวที่ผมอยากได้นะก็จะมีตัวนี้นะครับ นี่ ตัว เอ่อ ตัว ตัวฝั่งซ้ายสุดอะไอตัวซ้ายสุดอะตัวเนี้ย ตัวที่มันมีเงาหลังดำอะ เออ เรียกง่ายๆก็คือตัวที่มันมีตัวถือ ตัวฝั่งซ้ายนะครับ เออ ฝั่งซ้าย ใช่ใช่ใช่ตัวฝั่งซ้ายตัวนี้ และอีกตัวหนึ่งก็ตัวที่มีเงาเป็นแมวตัวใหญ่ๆเป็นสิงโตเออ นี่เออ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ อีกสองตัวนี้ที่ตัวที่ผมอยากได้ ส่วนตัวที่ก็นี่มันก็จะมี Uber Rare ตัวอื่นด้วย ตัวเมื่อกี้ Uber Rare ที่ผมได้มาตอนนั้นรู้สึกจะเป็นตัวนี้ อยู่ในประเภทนี้เลยเนี่ย ไอแถวที่ผมไอแถวไอแถวที่อยู่ตรงกลางอ่ะ อยู่ตรงนั้นเลย มันอยู่ตัวหลังสุดเลย ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ได้มารู้สึกมันจะอยู่ตรงอยู่แถวเนี้ยเออแถวเนี้ยแถวเนี้ยหาไว้ครับ ก็ส่วนไอตัวที่ผมได้พูดน้ำมาก็ได้อยู่นี่นี่ตัวพูดน้ำพูดน้ำแล้วก็จะมีพวก super rare rare cat อะไร เหมือนเดิมเลยครับ แค่ตัว Uber Rare มันจะเอาตัว Uber Rare เก่าๆมากลับมานะครับ ก็ตัวที่ผมอยากได้จริงๆ ก็อยากจะได้ตัวแถวเนี้ย ในเนี้ยตัวไหนก็ได้เลยเนี้ย ในแถวเนี้ย โดยเฉพาะไอ้ตัวที่มันแขนยาวๆอ่ะแขนลากพื้นอ่ะ ตัวที่สี่อ่ะแขนลากพื้น ตัวนั้นอยากได้มากเป็นตัวที่แบบเวลาอีโวแล้วมันจะกลายเป็นตัวแบบแต่ชุดลูฟี่ครับ ทุกคนน่าจะเข้าใจมั้ง เอ้ในนี้โหรู้สึกอยากได้ป่ะแต่ดูดิสุ่มไปอะสุ่มไปสองรอบอะสุ่มไปสองสามรอบอะ cat food หมดเลยอะดูดิ cat food จากสี่ร้อยสี่ร้อยฝามั้ง หมดเลยอะ cat food อะแล้วก็มีบัตรฟรีอีกหนึ่งอัน ดูดิหมดเลยอะจากสี่ร้อยฝาเหลือสิบหกเลยอะ โอ้รู้สึกจะได้นะแต่มันได้เพิ่มมาอีกตั้งสามตัวเลยนะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ คุ้มอยู่ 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 ก็เออตอนแรกที่ผมได้ตัวนี้มาก็ตกใจนะครับแต่ตัวนี้ยังไม่ได้อัพเลยเพิ่งได้เมื่อกี้เนี่ยยังไม่ได้อัพเลย ส่วนภูตน้ำก็อัพถึงเวลยี่เวลสิบนะครับเดี๋ยวกะว่าจะอัพเป็นเวลยี่สิบด้วยเลย แล้วก็ค่อยอัพผมคิดว่าจะอัพตัวนี้เป็นเวลสิบก่อนแล้วค่อยมาอัพตัวภูตน้ำให้กลายเป็นเวลยี่สิบ มันน่าจะใช้เวลานานพอตัวส่วนตัวนี้ก็ยังไม่ได้อัพเป็นเวล ยี่สิบ เพราะมันใช้ตั้งล้าน X ล้านหนึ่ง เอ็กซ์ พี เลยนะมันใช้ตั้งล้านหนึ่ง เอ็กซ์ พี อะใครมันจะไปเก็บทันล่ะ ก็เคยเก็บมา <laughs> เคยเก็บได้อยู่แต่มันเอามาใช้เอามาใช้กับตัวเนี้ยอัพตัวนี้ให้กลายเป็นยี่สิบอะ ก็มันก็มันก็มันก็ดีอะตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้แย่อะมันก็มันมันอีโวได้ไงก็เลยอัพตัวนี้ก่อน ส่วนตัวภูตน้ำก็อีโวได้เหมือนกันนะตัวภูตน้ำเนี่ยก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเออตัวภูตน้ำเนี่ยจะอีโวได้เหมือนกัน นี่เดี๋ยวแป๊บนึง แล้วเข้ามาที่ตัวอันนี้แคแมวดีกว่า ฝั่งแมว จืบจืบอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวไหนบ้างเนี่ย เดี๋ยวมาเช็คตัวตรงฝั่งนี้ก่อนนี่ เช็คตัวนี้ตัวนี้อีโวได้อ่าตัวนี้อีโวได้ตัวนี้อีโวได้ จะอัพตัวนี้ให้อีโว ตัวนี้ก็อีโวได้เหมือนกันฮะอืมตัวนี้ก็อีโวได้เหมือนกัน ไม่ใช่อีโวสิเรื่องไงคือเก็บให้ได้ครบเวลสามสิบยังไม่รู้ว่าอีโวได้เปล่าต้องเวลสิบก่อน ตัวนี้อีโวไม่ได้อ่ะ ตัวนี้อีโวได้ ตัวนี้ เอ่อตัวนี้ไม่ยุอ่ะตัวตัวนี้มันไม่ไม่อีโวไม่ได้ เออแล้วก็คือเอ่อ อ่าคือใครที่ไปดูช่องคนอื่นมาแล้วก็อาจจะรู้แล้วว่าคือเปิดตัวนี้ไปเรื่อยๆมันจะได้ตัว special นะครับตัวนี้เปิดตัวนี้ไปเรื่อยๆนะ เปิดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะขึ้นว่าคุณได้รับตัว special เป็นตัว secret ก็มันก็พอได้อยู่มันก็พอได้ ตัวมันเป็นตัวที่ดีในช่วงแรกนะครับ ตัวดีในช่วงแรก ผมก็เพิ่งมารู้เลยนะครับว่ามันมีตัว secret ก็เลยเพิ่งจะได้มาก็เลยยังไม่ได้อัพนะครับนี่ยังไม่ได้ใช้ มันชื่อว่า Flower Cat นะครับเป็นแมวที่ชอบดอกไม้รักดอกไม้ ส่วนพออัพไปเสร็จมันก็จะกลายเป็นเอ่อ แมวที่ถือพัดลม ใช่มันจะเป็นแมวที่ถือพัดลมเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากดอกไม้เป็นพัดลมเออใช่ ก็ ก็โอเคนะครับก็ ก็คลิปนี้น่าจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็โอเคจบไปเพียงเท่านี้ละกันไปแล้วนะ ไปแล้วเด้อ
ไปก่อนนะครับ หากใครชอบสามารถกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ